การส่งเสริมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ active learning การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา โดยใช้กิจกรรมการสวดมนต์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหินซ้อน โดยนางสาวพิชามน กมลเกียรติกูล ครูโรงเรียนบ้านหินซ้อน โรงเรียนบ้านหินซ้อน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ หนึ่ง ตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี บริหารงานโดย นายปิยวัฒน์ เปลี่ยนสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินซ้อน หนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ สังคมไทยในปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยตามกาลเวลา เยาวชนส่วนใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงด้านค่านิยม ความเชื่อ ทัศนคติ จึงทำให้เยาวชนในปัจจุบันขาดการปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมในตนเอง ส่งผลกระทบต่อภาวะด้านอารมณ์ จิตใจ และสังคม ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา พบว่าการปฏิบัติตนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหินซ้อน ยังปฏิบัติตนเรื่องการสวดมนต์แผ่เมตตา ตามหลักศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนายังไม่ถูกต้อง อันเนื่องมาจากไม่ได้ฝึกปฏิบัติ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนบ้านหินซ้อน ครูผู้สอนจึงได้ศึกษาวิธีการสวดมนต์ เพื่อฝึกให้นักเรียนเกิดสมาธิ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ active learning เพื่อพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สามารถพัฒนาทักษะการสวดมนต์ได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนในการสวดมนต์ได้อย่างถูกต้อง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม สาม กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน สามจุดหนึ่ง การออกแบบผลงาน นวัตกรรม ผู้สอนได้ใช้ แอดดี้ โมเดล ในการออกแบบผลงานและนวัตกรรม ขั้นตอนที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ ได้วิเคราะห์สภาพปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยศึกษาวิเคราะห์ตามตัวชี้วัด หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนา ขั้นตอนที่ สอง การออกแบบ ผู้สอนได้ออกแบบนวัตกรรม ดังนี้ หนึ่ง แบบฝึกการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ สอง คลิปวิดีโอการสวดมนต์ สาม แบบการแสดงบทบาทสมมุติ จากนั้นได้ดำเนินการต่อในขั้นตอนที่ สาม การพัฒนา การสร้างนวัตกรรม การส่งเสริมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ active learning ขั้นตอนที่ สี่ การนำไปใช้ ผู้สอนได้นำนวัตกรรมแบบฝึกการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ แนะนำคลิปวิดีโอการสวดมนต์จาก YouTube ให้นักเรียนดูเพื่อฝึกปฏิบัติ และทดสอบนักเรียนจากการแสดงบทบาทสมมุติ และขั้นตอนที่ ห้า การประเมินผล ผู้สอนได้ใช้แบบประเมินการสวดมนต์ นำไปใช้วัดและประเมินผลกับกลุ่มเป้าหมาย สามจุดสอง การดำเนินงานตามกิจกรรม หนึ่ง ฝึกให้นักเรียนท่องทำนองสรพัญญะจากแบบฝึกการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ โดยกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติเวลา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ เวลา ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม ให้แสดงบทบาทสมมุติ กิจกรรมการสวดมนต์จำนวนหนึ่งครั้ง สี่ ทดสอบการสวดมนต์รายบุคคล ห้า วัดผลและประเมินผลจากแบบประเมินหลังการใช้นวัตกรรม และ หก นำผลการประเมินมาสรุปผลการดำเนินกิจกรรม และนำไปพัฒนาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามจุดสาม ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ก่อนการใช้นวัตกรรม ชุดกิจกรรมการปฏิบัติแบบ active learning ผลปรากฏว่าก่อนการใช้นวัตกรรม พบว่านักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้องจำนวน สอง คน จากนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่งแปด หลังการใช้นวัตกรรม การส่งเสริมการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ active learning โดยใช้กิจกรรมการสวดมนต์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหินซ้อน พบว่านักเรียนปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจำนวน เก้า คน จากนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง สามจุดสี่ การใช้ทรัพยากร ผู้จัดทำได้คำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ จัดสรรและนำมาใช้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพและบริบทของโรงเรียน BANHINSON ได้แก่ เบาะรองสวดมนต์ ประยุกต์ใช้จากชั้นวางของรางวัลที่ไม่ได้ใช้แล้ว นำมาทำเป็นเบาะรองสวดมนต์ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ หนังสือสวดมนต์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยการแนะนำแอปพลิเคชัน ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้จากสื่ออินเทอร์เน็ต สี่ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ สี่จุดหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ นักเรียนมีทักษะการสวดมนต์ได้ถูกต้องหลังจากการใช้นวัตกรรม สามารถนำทักษะการสวดมนต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีขึ้น สี่จุดสอง ผลสัมฤทธิ์ของงาน จากตาราง พบว่านักเรียนสามารถปฏิบัติการสวดมนต์ได้ถูกต้องหลังจากใช้นวัตกรรมเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดหกสาม สี่จุดสาม ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนสามารถสวดมนต์และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเมื่อเข้าร่วมศาสนพิธีในชุมชน และสามารถเป็นผู้นำในการสวดมนต์ได้ ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ห้าจุดหนึ่ง สิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ ได้แก่ ผู้สอนได้มีการวางแผนการดำเนินงาน นักเรียนได้ให้ความสนใจที่จะเรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติ ไม่น่าเบื่อและได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอน และได้รับการสนับสนุนของผู้บริหารสถานศึกษา และความร่วมมือของคณะครูในการให้คำปรึกษาแนะนำ หก บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนได้มีการพัฒนาตนเอง เรียนรู้การฝึกสมาธิในรูปแบบของการสวดมนต์ โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ สามารถเป็นต้นแบบด้านการสวดมนต์ให้แก่ชุมชน ครูได้เรียนรู้การวางแผนการทำงาน การใช้เทคโนโลยี การแก้ปัญหาการสร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเรียนของนักเรียน เจ็ด การเผยแพร่ รางวัลที่ได้รับ ผู้สอนได้เผยแพร่นวัตกรรมให้แก่คณะครูในโรงเรียน รางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับโรงเรียน และรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่ ทำนองสรภัญญะ จากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ